ข่าวลือคือเรื่องจริง เวียร์พูดแล้วจ่อวิวาห์วิกกี้ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ที่เล่าลือกันสนั่นลั่นทุ่งนั้น ถือว่าข่าวมีมูลนะจ๊ะ เป็นความจริงทั้งหมดที่พระเอกหนุ่มร่างงามนามเวียร์ ศุกลวัฒน์จะแต่งงานแบบสายฟ้าแลบกับสาวนอกวงการ ชื่อว่าวิกกี้ ที่ทั้งสวยรวยและเพียบพร้อม ซึ่งเธอยอมเป็นภรรยาสร้างครอบครัวกับเจ้าตัวแบบเร็วจี๋ไปรษณีย์ไม่ทันร้องจ๋า ล่าสุดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อพระเอกหนุ่มที่มีออร่าว่าที่เจ้าบ่าวได้ไปปรากฏตัว ในงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ ยี่สิบหก ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา จึงได้มีการสอบถามถึงเรื่องดังกล่าว โดยเวียร์กล่าวว่าจะแต่งงานจริงกำหนดพิธีรดน้ำไว้ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ซึ่งพระเอกหนุ่มบอกว่าจริงๆแล้วด้วยวัยก็พร้อมแล้ววางแผนมานานแล้วได้คุยกับว่าที่เจ้าสาวของผมแล้วว่าเราน่าจะมีครอบครัวด้วยวัยด้วยความพร้อมด้วยจังหวะที่มันใช่ พร้อมกับเผยด้วยว่าที่เลือกวันที่ สิบเจ็ด ก็เป็นไปตามฤกษ์ซึ่งได้รับการบอกเล่าว่าวันนั้นเป็นวันที่ดีที่สุดของปีนั่นเอง